ตอนนอนมีน้ำลายออกมาต้องคอยกลืนทำให้นอนไม่ได้เหมือนมีอะไรติดคออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เกิดจากอะไรอะคะ
น้ำลายออกมาแสดงว่าธาตุน้ำในตัวเยอะธาตุน้ำในตัวเยอะมันเกิดจาก ถ้าลักษณะนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นน้ำย่อยน้ำย่อยไหลออกมาหรือว่า เป็นลักษณะของกรดไหลย้อนสังเกตตัวเองว่า กินน้ำก่อนนอนเยอะไหมถ่ายยากท้องอืดไหมถ้าลักษณะเป็นคนท้องอืดแล้วกินน้ำเยอะค่ะแสดงว่าอาหารไม่ย่อยนะคะอาหารไม่ย่อยมันจะตีขึ้นแพทย์แผนไทยเรียกว่ากระษัยท้นนะคะน้ำมันจะล้นขึ้นกระเพาะพอล้นขึ้นกระเพาะแล้วมันจะขึ้นตามหลอดอาหารขึ้นที่อกนะคะบางคนจะไอหรือว่าจุกอกไปเลยนะคะลักษณะของกรดไหลย้อนเนาะดังนั้นวิธีแก้คือนอนหัวสูงๆนิดนึงอย่านอนราบไม่กินน้ำหลังอาหารเยอะนะคะโดยเฉพาะตอนเย็นก่อนที่จะนอนเนี่ยหลังสองทุ่มเนี่ยพยายามดื่มน้ำให้น้อยที่สุดกินให้ให้เสร็จตอนสองทุ่มเลยแต่ว่าถ้าสักสี่ทุ่มเราจะหลับเนี้ยค่ะกินน้ำสักสองสามอึกให้มันพอดีถ้าเรากินน้ำเยอะก่อนนอนหรือกินนมก่อนนอนอ่ะยังไงก็ตีขึ้นเพราะเพราะเวลาเรานอนราบอะค่ะน้ำมันจะย้อนขึ้นมาดังนั้นนอนหัวสูงๆนิดนึงถุงน้ำร้อนตอนนอนนะคะเอามาประคบที่ท้องนะคะหรือที่อกก็ได้ให้มันไล่ไล่น้ำในตัวออกนะคะแบบเนี้ยตรงเนี้ย มันจะเพิ่มความร้อนตอนนี้คือลักษณะของกระเพาะชื้นนะคะท้องมันชื้นน้ำมันตีขึ้น นะมันก็เลยออกทางคอน้ำลายมันจะออกตลอดเวลามันจะยืดออกตลอดเวลาลองปรับตรงนี้ก่อนแล้วก็ลดการทานพวกของที่มันย่อยยากหรือว่าพวกขนมปังหรือพวกแป้งนะคะอย่าอย่ากินเยอะพวกขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลดลดลงหน่อยอย่ากินข้าวเย็นเยอะนะคะตามนี้ ไม่กินผลไม้หลังอาหารด้วยนะคะก็แนะนำตามนี้นะคะ